สวัสดีจ้า แฟนคลับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะพินจะมาพูด เรื่องการที่ว่า พินไปสมัครเรียนเนี่ย พินไปเรียนนะ เหมือนที่เดียว ไม่ใหญ่น้อยนะ เออไม่ใหญ่ ตอนแรกอะเพื่อนพินอะ พม่ามันก็บอกพินครั้งหนึ่งแล้วแต่พินไม่ไป อันนี้แบบเรียนหางานอะ พินก็ไม่ไปสักที ก็เลยว่าไม่ใช่น้อยแกมาพูดเมื่อวาน พอแกมาพูดเราก็เลย เออ แกมาพูดมาไอ้นั่นน่ะ ก็เลยไป ก็เลยเนี่ยพินไปหาแม่ยายน้อยด้วยล่ะเมื่อวานเนี่ยเนาะออกไปหาแม่ยายน้อยด้วย แกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยพินก็เลยไป พินก็เลยไปที่อีกเมืองหนึ่งพินอยู่เมืองเล็กนะนี่เมืองที่พินอยู่นะพินก็ไปอีกเมืองหนึ่งไปพูดทางกรมแรงงาน ที่กรมแรงงาน ของข้อมูลน่ะ ของหลวงนั่นแหละกรมแรงงานของหลวงเพราะพินก็ยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ออกจากกรมแรงงานหลวงเนาะ ก็เลย ไปพูด ไปพูดทางนั้นเสร็จแล้วเขาก็บอกให้ไปที่กรมแรงงานก่อนให้มาแล้ว เดี๋ยวกรมแรงงานเขาเขียน รายละเอียด ส่งมาให้ที่เขาแล้วเขาถึงจะส่งมาให้เราอีกทีหนึ่งเขาบอกงี้เนาะ คือว่า เราก็ต้องรอ ช่วงนี้มันแบบ ช่วงนี้ เขาเรียกอะไรที่นี่ไม่แบบว่าที่สวีเดนอะเป็นไอ้นี่กันเยอะนะ โคโรนาเยอะ ทีนี้ก็เลยแบบมันก็ต้องรออะแต่เราก็ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เขาบอกว่าได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องรอ เพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเขาพูดว่าวันนี้ผิดไปเขาพูดว่า โคโรนามันแบบ เป็นกันเยอะอะไรเงี้ยอยู่สวีเดนนี่เยอะมันก็เลย แบบว่าเขาก็ยังไม่ได้นั่นให้เนาะ งาน เออ เดี๋ยวพินจะไป ตอน 4:30เนาะพินจะไป ชีริก้า ไปสวดมนต์ของ ชีริก้าสามเกียนตรงใกล้ๆบ้านพินนี่แหละมันไม่ได้ไกลหรอกเขาเดินออกไปแล้วก็ข้ามถนนไป ตรงบอลเฮอร์เซอร์แล้วก็เดินไปหน่อยหนึ่ง ตรงสระว่ายน้ำอะ เดินไปอีกหน่อยหนึ่ง ให้พินจะไป ไป พินไม่ได้เข้าศาสนาคริสต์หรอกพอดี พินไปเรียนด้วยไปอะไรด้วยแล้วก็ไป สมาคมอ่ะคือเข้าสมาคมนะพูดง่ายๆว่าถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าเข้าสมาคม สมาคม คนที่ว่างงานอะไรเงี้ยเราแบบ มีเวลาเหลืออะไรเงี้ยพอไปอะไรเงี้ย พินก็ไปนั่นน่ะ พินก็จะไปอ่านหนังสือมั่งไปอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะก็ไปคุย คุยกับเขาแล้วก็ เขาก็จะมีแบบว่าให้เรา สวดมนต์ ของเขาอะเราก็ร้องตามเขาไปอะไรเงี้ย ถามว่าพินเป็นนั่นไหมไม่หรอก พินไม่ได้เข้าศาสนาคริสต์แต่ว่าพินก็ทำได้ เมื่อ อะไรอะ เมื่อวัดไทย มันอยู่ไกลพินอยู่เมืองเล็กๆนี่พินอยู่เมืองอีกเมืองนึงมันไกลวัดไทย จะไปสวดมนต์วัดไทยทุกวันทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเขาก็ไม่ให้มาสวดมนต์ที่วัดไทยแล้วเนาะแต่ว่า เขาไม่ให้ไปแล้ววัดไทยอ่ะเขาไม่ให้ไปสวดมนต์ไม่ให้อะไรแล้ว แต่ว่าที่นี่ยังเข้าโบสถ์กันได้อยู่ ยังนั่นกันได้อยู่เขา ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดนะคะเขาไม่ได้ปิด พิงก็ไป ตอนเย็นน่ะไปกับเขา ไปนั่นเขา ก็ จะไปเนี่ย อันเป็นของ เนี่ยมันเป็นของ อะไรอะ แบบเรา เราก็ไปดูไปอะไรกับเขาเหรอ มันก็มีให้เรา อ่านตามเขาอะไรเงี้ยอ่านตามเขาแล้วก็ นั่นเขา แล้วก็กินกาแฟ กินกาแฟกินขนม หลังจากที่เราเสร็จแล้ว รู้สึกวันนี้เขาจะให้ไอ้นี่ด้วยนะ เรียกอะไรอ่ะ สวดแล้วก็จุดเทียน จุดเทียนที่ไปวาง อันนี้นะ นั่นแหละ พินก็จะไปจุดเทียนแล้วก็วาง กับเขา เพราะว่า มันมีกระดาษ ส่งมาให้พินด้วย แล้วก็หนังสือเล่มนี้ส่งมาให้พินนะ เนี่ย หนังสือแล้วก็กระดาษส่งมาให้พิน เนี่ยหนังสือ นี่กระดาษ โอ๊ย เนี่ย ส่งมาให้พิน เพราะว่าเขามานั่นนะ ได้ส่งมาให้พิน เพราะว่า เขา ไปนั่นกันแล้วก็ฟังเพลง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพินช่วงนี้นะพินยังไม่ได้ทำงาน แล้วก็ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ได้ไปตรงนี้ ตรงที่ว่าแม่ใหญ่น้อยไปนี่ก็ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งมาที่บ้านอยู่ มันจะเป็นแบบ บริษัท หางานเราอยากทำงานอะคือเราอยากทำงานอะไรเงี้ย เราไปเรียนเราไปเหมือนว่าเราไปเรียนหรือยังไงเนี่ยแหละ เขาเขียนว่า jobba en ett tikel ที่ เกล ดิเกล โยบ เออ นั่นแหละพินก็อ่านได้นิดๆหน่อยๆพินอ่านไม่ได้เยอะหรอก คือว่า Ett ก็คือว่าหนึ่งเนาะ ที่ ลีเกน ลี ลีเกน ยบ ก็คือว่า เอา ชอบทำงานอะไรเงี้ยเราอยากทำงาน หางานทำอะ ถ้าพี่เป็นแปลไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าพินก็ไม่ได้เก่งภาษาที่นี่เนาะพินก็อ่านได้เป็นบางตัวบางประโยคบางคำ Inte barn barn เมียด พินก็อ่านเป็นบางคำได้คำไหนที่พินคุ้นๆพินก็อ่านได้อยู่ ถามว่าอยู่บ้านอ่านหนังสือมั่งไหมก็อ่านอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าว่า ตอนนั้นนะแฟนพินยังมีชีวิตอยู่เนาะ ลองให้ถ้าว่าพินอยู่บ้านเฉยๆสิ หมอจะต้องเอาหนังสือต้องเอาอะไรมาให้พินอ่านให้พินนั่น หมอจะต้องแบบ ถ้าพินอ่านไม่ถูกก็แหม ตีมหยิก หมอจะหยิกพินแล้วก็ตี แล้วให้พินพูดอ่านตามแก ตั้งแต่พินป่วยมานี่พินก็ ลืมหนังสือเยอะแต่ก่อนนี้พินก็พอถามว่าก่อนอ่านได้อ่านได้อยู่แฟนสอนมั่ง แล้วก็ไปโรงเรียนมั่งอะไรมั่ง แต่มาระยะหลังนี่รู้สึกว่า พินไม่ค่อยได้อ่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมัน เราไม่มีแฟนด้วยเนาะเราก็ไม่ได้คุยกับใครเนาะเราก็อยู่แต่บ้านนะเนาะ เราไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหร่เงี้ยล่ะ เนี่ยแหละ ที่พินถึงจะบอกว่าพินจะไปชิริก้าไปโบสถ์ ไอ ไปโบสถ์ไปวัดอะไรวัดของฝรั่งล่ะ เออพินจะไปเพราะว่าพินได้พูดกับเขา ได้พูดกับเขามั่งอะไรมั่งอะเนาะ เออ พอพินได้พูดได้อะไรพินก็ เออ นี่ล่ะ เอาตัวรอด พอได้ พูดด้วยอะไรด้วย บางครั้งงงสับสน เพราะว่ามันไม่ได้พูดแล้วอย่างหนึ่ง เราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ แฟนก็ไม่มีแฟนก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรแล้วเราอยู่คนเดียวเนาะก็ไม่ได้พูดกับใคร พูดก็พูดกับคนไทย ฝรั่งเราก็ไม่ค่อยได้พูด เพราะแล้วเรา ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะพูดกับเขา ก็จะพูดกับน้อยคนที่จะรู้จักที่จะพูด สื่อสารกันได้รู้เรื่องกันเนาะ เออก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ งั้นเดี๋ยว พินว่าจะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะไป แล้วก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ